ว้าว บอนสีนะคะ ตัวนี้แตกกอดีมากๆนะคะ แน่นไปหมดเลย บอนสี ช้างเผือกใบบัวนะคะ แตกกอดีมากๆค่ะเพื่อนๆ สีสวยสดใส ตัวนี้ก็เป็นร่อนทองนะคะ ร่อนทองก็แตกกอ แน่นกระถางไปหมดเลยนะคะสำหรับร่อนทองและช้างเผือกใบบัวนะคะ อันนี้ก็กำลังแตกหลอดใหม่ขึ้นมาแล้ว สวยงามนะคะเพื่อนๆ วันนี้ มาดูสูตรปุ๋ยในวันนี้ที่จะใส่นะคะ บอนสีให้แตกหน่อแตกกอใบสีสวยงามในวันนี้ไม่ยากเลยนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ ก็มีเพียง 3 สิ่งนี้นะคะ ไข่เตรียมมา 1 ฟอง ผงชูรสตัวนี้ดีมากๆนะคะ และก็มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็ช่วยย่อยสลายปุ๋ยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนะคะ ในดินที่เราปลูกบอนสีนะคะ ส่วน ผงชูรสตัวนี้ก็ช่วยเร่งการเจริญเติบโตระบบรากนะคะ เร่งกระตุ้น การสร้างรากฝอย การสร้างรากใหม่ ส่วนไข่นะคะ โปรตีนจากไข่เมื่อผ่านกระบวนการก็จะมีวิตามิน มีแร่ธาตุ มีธาตุอาหาร ทั้งธาตุอาหารหลัก และธาตุอาหารรองนะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะ ก็เตรียมน้ำเอาไว้ 5 ลิตรนะคะ มาดูวิธีกันเลยค่ะ ตีไข่ใส่ถ้วยเลย เปลือกอย่าทิ้งนะคะ เปลือกเก็บเอาไว้ ตีให้ละเอียดเลยนะคะ ไข่ เสร็จแล้วใส่ผงชูรสตัวนี้โมโนโซเดียมกลูตาเมตดีมากๆนะคะ ช่วยกระตุ้นระบบรากนะคะ สร้างรากใหม่ สร้างรากฝอยนะคะ ต้นบอนสีก็จะแข็งแรง โตเร็ว แตกหน่อแตกกอเร็วนะคะ ใส่ลงไป 1 ช้อนนะคะ เสร็จแล้วตัวนี้จุลินทรีย์นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ดีมากๆ มีธาตุอาหารครบนะคะ ตัวนี้ก็ช่วย ระบบรากนะคะ โครงสร้างดินดีด้วย ตัวนี้ใส่ไป 2 ช้อน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ทำให้ดินมีความร่วนซุย มีความโปร่งนะคะ ก็ช่วยป้องกันโรค ต่างๆได้ด้วย ตีให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่ลงไปในน้ำ น้ำที่เตรียมเอาไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เราจะนำไปราดรดที่ต้นบอนสีช้างเผือกใบบัวกับร่อนทองนะคะ ให้เขาแตกหน่อ แตกลูก แตกหลอด แตกกอเร็ว ก้านแข็งแรง ใบใหญ่ ใบสวย ตักขึ้นมาราดรดเลยนะคะ ตัวนี้ ว้าว กำลังแตกหลอดใหม่ อย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้ใส่ไปประมาณ 1-2 แก้วนะคะ กระถาง 8 นิ้วก็ใส่ 1-2 แก้ว กำลังแตกหลอดใหม่นะคะ ตัวนี้แตกกอเยอะมากๆนะคะ ช้างเผือกใบบัวแตกกำลังแตกต้น แตกหน่อ แตกกอ ให้รดแบบนี้สัปดาห์ละครั้งนะคะ ก็จะได้บอนสีนะคะ แตกหน่อออกมาลักษณะนี้เลยนะคะเพื่อนๆตัวนี้ร่อนทองก็เช่นกันนะคะ แตกลูกดีมากๆ ลดลงไปสัปดาห์ละครั้งนะคะเพื่อนๆ ให้ขยันทำสัปดาห์ละครั้ง จะได้ขยายพันธุ์ได้อีกด้วยนะคะ กระถางขนาดนี้ก็ประมาณ 2 แก้ว 2 แก้วน้ำ ใบสวยมากๆนะคะเพื่อนๆ สีสวยสดใสจริงๆ อันนี้เป็นช้างเผือกใบบัวนะคะ ก็ให้ทำลักษณะนี้สัปดาห์ละครั้ง ขยันทำหน่อยนึงนะคะสำหรับสูตรชีวภาพต่างๆนะคะ จะได้บอนสีที่สวยงามและแตกหน่อแตกกอมาให้เรานะคะ ได้ขยายพันธุ์ได้ชื่นชม เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆ ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ